ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับที่เราจะมาพบกัน กับบริษัทหลักทรัพย์ไอ่ร่าจำกัดมหาชนนะครับที่เราจะมาทำการไลฟ์สด ในภาพรวมนะครับต่างๆแล้วก็รวมถึงการตอบคำถามของท่านนักลงทุนด้วยนะครับท่านนักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับในแฟนเพจของ aira ของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็จะได้ตอบคำถามกันได้อย่างครบถ้วนนะครับ ภาพรวมตลาดวันนี้ ลงมาแนวรับอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ดู แนวรับใหญ่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับในแฟนเพจของ นะครับลงมาที่แนวรับใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแนวรับ ตรงนี้นะครับวันนี้ มีสาระสำคัญเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ KBank ลงแรง นะครับด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับ ก็คือโดนถอดออกจาก MSCI ในตัว KBank Foreign นะครับวันนี้ก็เลยมีแรงขายออกมาไม่ได้ลงทั้ง sector นะครับไม่ได้เกี่ยวกับโควิดด้วยเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับแล้วก็เมื่อเช้ามันอยู่ 1,555 1,550 ถึง 1,555 เมื่อเช้าก็ลงมา 1,1557 แล้วก็เด้งนิดนึง นะครับเด้งนิดนึงยังอยู่ใน channel นี้นะครับ จะมีสัญญาณขายก็ต่อเมื่อหลุด 1,550 ตรงนั้นลงไปก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาชัวร์เลยก็หลุด สัก 1,500 1,540 ประมาณนี้นะครับ จะลงยาวแต่ถ้าไม่หลุดก็มีสิทธิ์เด้งกลับไปใหม่อีกทีหนึ่งบริเวณ 1,595 นะครับมันกรอบการเคลื่อนไหวมันอยู่ใน channel นี้นะครับอยู่ใน channel นี้ ส่วน MOST นะครับ เงินติดล้อ43 บาทสลึงผมก็ยังแนะนำว่ามันแพง PE 40 กว่าเท่า นะครับสำหรับระยะสั้นนะครับระยะยาวก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับส่วน KBank ก็ลงแรงเลยนะครับ 4% ก็เป็นเรื่องส่วนตัวคาราบาวกรุ๊ปก็ดีใจด้วยนะครับ rebound สักที ได้เข้า MSCI ด้วยนะครับ แต่ก็แนวต้านเขานะครับ ใกล้ๆ120เดี๋ยวคงมีคำถามเข้ามานะครับ เรามาดูคำถามกันดีกว่า วันนี้เข้าสายหน่อยหนึ่ง คำถามวันนี้เยอะเลยนะครับ คุณเกตครับสวัสดีครับคุณสาครสวัสดีครับ ลูกรักคัดก่อนดีไหม ยังไม่เสียทรงนะครับถ้าหลุด406ถึงจะต้องคัด นะครับแต่ตรงนี้ยังไม่เสียทรง นะครับดีไม่ดีเดี๋ยวดันกลับไปอีกนะครับจริงๆกำไรมันออกมา ดีกว่าที่คาดด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะ sell on fact นิดหน่อย แต่หลังๆเท่าที่สังเกตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปูนใหญ่เป็น IVL บท CG ก็จะมีชะงักวันสองวันแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ เพราะว่า มันไม่กำไรเฉพาะไตรมาสแรกดีอย่างเดียวไตรมาส2ยังคงดีต่อเนื่อง นะครับถึงแม้จะไม่ดีเท่าไตรมาส1แต่ว่าก็ยังดีอ่ะยังติดลมบนอยู่นะครับ IRPC ลงมากมากไหมหายมันแค่424ลงมา412นี่ลงเยอะแล้ว นะครับ เอาขอน่ารับเหรอน้องเมย์คาราบาวไม่เอาแนวต้านเหรอ MTC โอ้โหลงอย่างนี้ อย่าเพิ่งหาแนวรับดีกว่านะครับ MTC นะครับส่วนคาราบาว โชคดีได้ MSCI มาช่วยพอดีเป๊ะเลยนะครับ 119.50 บาทนั่นคือแนวต้านเขานะครับ ก็ควรขายไปก่อนนะครับเพราะว่ายังถือว่าไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลง ในงบการเงินหรือพื้นฐานเขาเลยนะครับเป็นแค่ข่าวสั้นๆเฉยๆ MFCI ครับ IRPC ครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบ ทรงสวยแล้วถ้าวันนี้มัน IRPC ถามกันเยอะมากมันออกงบเมื่อคืนนี้นะครับ นะครับก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับยังเป็นกลุ่มโดจิเลยนะครับประเด็นคือ โอเคลงมา จริงๆแนวรับใหญ่มันอยู่4บาทถ้าลงแถวๆนั้นเนี่ยน่าซื้อเพิ่มด้วยไม่ใช่406ละ เราดูจากตรงเส้นตรงนี้นะครับ4บาท อย่าลืมว่าไตรมาส2ยังดีอยู่นะครับไม่ได้ดีแค่ไตรมาสแรกไตรมาสเดียวประเด็นวันนี้เนี่ยผมมองทรงมันสวยนะ ถ้ามันทดขึ้นไปปิด4.20 บาทได้นี่เฮเลยนะครับ อามนะ สะกดยากเหลือเกิน A M A N อมนาถ อ้าวหลุดแนวรับนะครับเป็นสัญญาณขายแท่งเบลเลอร์เลย volume มหาศาลด้วยนะครับต้องขายนะครับ จริงๆหลุดมาตั้งแต่6 บาทแล้วนะ KBank มันลงมาถึงจุดที่น่าสนเริ่มมอง ซื้อถั่วเฉลี่ยได้แล้วแหละลงมันลึกมากนะครับ รับเรื่องโควิดอะไรไปเรียบร้อยแล้วถ้าโควิดมันเริ่ม ผมเชื่อว่าใกล้แล้วแหละนะครับในอาทิตย์2 อาทิตย์นี้เนี่ยมันน่าจะเบาลงแหละ เพราะเร่งมือกันเต็มเหนียว ฉีดวัคซีนกันเยอะนะครับในแง่ของชุมชน นะครับ เดี๋ยวเราจังหวะ reversal pattern น่าซื้อมากกว่านะครับ ส่วนไทยพาณิชย์ ก็ไม่สวย แต่ KBank น่าสนใจมากกว่าเพราะลงแรงมาก นะครับ เอสโซ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องสักครู่ ทำไมวันนี้เน็ตมันช้า เอสโซก็แม้วันนั้นนึกว่าจะวิ่งแล้วนะ ค่าการกลั่นมันปรับตัวลดลงนิดนึงนะครับ ก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจ คุณดุสิตสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์คุณ น้อย แฟนตัวจริงนะครับ บ้านปู บ้านปู ก็ลงมาแนวรับแล้ว ไม่วันก่อนชนไม่ผ่าน ออกงบมากระโดน sell on fact เหมือนกัน นะครับ แนวรับก็อยู่แถวๆนี้แหละ 11.6 11.8 ขนาดถ่านหินราคาขึ้นนั้นเนี่ย ซุปเปอร์ Short term ก็ ทรงๆดูทรงแล้วอยากขึ้นนะครับแนวต้านอยู่ประมาณ1บาท3สตางค์1บาท4สตางค์นะครับ คุณเกต เอเวอร์ยังอยู่อีกเหรอ เนี่ยยังอยู่ พยายามอยู่นะมีแรงซื้อแท่งเขียวใหญ่ถือว่า positive ถ้าทะลุ50ตังค์ได้นี่ก็เป็นสัญญาณซื้อระยะสั้นนะครับ ตอนนี้ IRPC เต็มเลยนะครับต่อไปแล้วฮะตอนต้น PTG ไซด์เวย์นะครับ วันก่อน แนวต้าน21แนวรับประมาณ20บาท นะครับไซด์เวย์จริงๆงบน่าจะสวยนะครับเพราะว่า OR ก็สวยเพราะค่าการตลาดดีมากนะครับสำหรับ quarter หนึ่ง ต้องทะลุ21ได้ถึงจะวิ่งแรงๆนะครับ PTL เอาจบนะครับมีดาบปักวิญญาณ เพียบเลยไม่ได้แท่งเดียวด้วยนะครับ AJ AJ ทำไมนิ่ง วันนี้เน็ตช้ามาก จบเหมือนกันนะครับ AJ คอมเซเว่น วันนี้เน็ตช้ามาก ไหนบอกว่า 5G ไงคุณ AIS คอมเซเว่นแนวรับอยู่ จะรับเลอ มันขึ้นมาเยอะมากแล้วผมว่าปล่อยมันไปเถอะคนมีอยู่ก็ let profit run ไป คนจะเข้ามาไม่ทันละมั้ง ATP 30เหรอหุ้นอะไรอ่ะ ก็ไซด์เวย์อยู่ระหว่าง บาท20ถึงบาท30ปลายๆนะครับบาท30ถึงบาท40ปลายๆนะครับ วันนี้ก็ตอบครบถ้วนแล้วนะครับ ดูภาพรวมตลาดนิดนึง ก็ลุ้น ตลาดเด้งกลับไป 1,570 ได้ไอ้ลูกรัก IRPC ก็อาจจะกลับไป 4.18 บาท 4.20 บาทได้ถ้าตรงนั้นทำได้จริงเนี่ยจะเป็นสัญญาณ ที่สวยงามมากนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ